มีคนพูดไทยได้ ปล่อยไว้ เดี๋ยวก็โวยวายตามกันไปหรอก เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่อาบน้ำกันมาแล้วจริงๆเหรอ
ค่ะ
ถอยออกไปหน่อยปะลูกสาวอายุเท่าไหร่ แล้วนี่ชื่ออะไรกันบ้าง
สิบปีค่ะ เอ่อ ชื่ออูยี่ค่ะ ชื่อโยค่ะ
สวยจัง พูดไทยได้แล้วอ่านได้ด้วยไหม
ไม่ได้ค่ะ
อยากได้พาสปอร์ตต่างด้าว แล้วอยากได้ใบอนุญาตทำงานด้วยไหม
อย่าได้ค่ะ
คงต้องทำอันนั้นนั้นจะลำบาก ไปไหนมาไหนไม่ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ค่าทำเอกสารมันก็ไม่น้อยนะ มีเงินเหรอ
แค่ แค่ค่าเข้ามาสอโคแม่ลูกก็ ก็หมดแล้วค่ะ
ฉันจะออกให้ก่อนทั้งสองอย่าง แต่หักออกจากเงินเดือน
ค่ะ ค่ะ